RAM 16 กับ RAM 32 เลือกอะไรดีครับพี่เปาบางทีบางครั้งที่ผม test เกมไปเนี่ย Marvel Rival Delta Force เกมใหม่ ๆ ที่ออกมามันมีการกินแรมถ้างบประมาณไม่ใช่ปัญหาไป 32 กิกเถอะ เพราะสุดท้ายแล้ว 16 กิกอาจจะพอ แต่เวลาใช้งานจริงๆปุ๊บมันกินเยอะกว่านั้น ถ้าถามว่ากินเยอะกว่านั้นแล้วมันไปไหนอ่ะ มันก็ไป paging file ไงครับ เอาข้อมูลของ hard disk drive เนี่ยออกมาก่อนทำเป็น temporary คือดึงออกมาชั่วคราว แล้วก็กลายเป็น paging file ในการที่จะทดแทนแรมที่มันกินเยอะไป ถามว่ามันทำได้ไหม paging file ทำได้ครับ แต่มันจะแรงน้อยกว่าเยอะ เพราะมันต้องแบ่งข้อมูลกันละ เพราะว่าสุดท้ายไอ้ส่วนที่กินแรมเกินเนี่ยมันจะแบ่งข้อมูลกัน ก็คือมันจะเอาข้อมูลในฮาร์ดดิสก์มาทำเป็น temporary file ดังนั้นการดึงออกไปจะเป็น paging file แต่เผอิญความเร็วมันไม่เท่ากัน สมมุติว่า SSD เนี่ยเร็ว 3,500 เมก DDR4 เนี่ย transfer ของมันเนี่ย bandwidth ของมันเนี่ยเยอะมากนะครับ 48,000 เมก เอาง่ายๆถ้าเราเทียบกับ SSD Gen 3 เนี่ยไวกว่า 10 เท่า ลูกค้าทุกท่านเนี่ยใช้การแบบ multitasking อยู่แล้ว คุณดูหนังไปด้วย คุณดู YouTube ไปด้วย คุณเขียนโค้ดไปด้วย แล้วคุณก็เล่นเกมไปด้วย RAM 32 เลยกลายเป็นมาตรฐานใหม่ในปีหน้า